สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้มาเข้าป่าหน่อไม้ที่เก่าที่เดิม เมืองลับแล <laughs> หมายลับข่อยพี่น้อง มาอีกแล้วข้าเจ้ามาอีกแล้วพลรถพม่า <laughs> มาย่ำได้ก็พอแต่พม่าพี่น้องเอ้ย ไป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 หาหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้กันเถอะไปเอาหน่อขาวๆทั้งผุ่นนะผุ่นหน่อขาวๆอยู่ทั้งผุ่นสิพาพี่น้องไปสัมผัสข้าเจ้ามาแต่ใสวันนี้เฮาสิมาสัมผัสข้าเจ้าเนาะจ้ะเนาะข้าเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังฟังภาษาข่อยหูเรื่องบ่ฮัลโหล <laughs> เขาคือบ่ได้ยินเฮามาทั้งพี่เท้ามาทั้งพี่เบิ่งดูถามข้าเจ้ามาแต่ใส Hello, what you gonna do with bamboo? What you gonna do with with uh, with uh, bamboo?
What?
Build something or build uh, make cup?
You make cup with it?
Oh,
Drinking cup? Or no?
what you gonna do with? What you gonna do?
For the food, for uh, vegetable, please. I don't know.
<laughs> ว่าบ่รู้เรื่อง
For garden?
Yeah.
For uh, for planting?
For farm.
For planting?
โอ้เขาเจ้าไปเฮ็ดหม่องปลูกสวนหม่องหัวสวนเขาเจ้าพี่น้อง
Ah.
ฟังเล่ารู้เรื่องบ่
Ooh, how are we gonna haul them? On top of your car?
ฮะรถคันน้อยๆคือจะเอาไปได้
Wow, that's big. Ooh.
ฟังเล่ารู้เรื่องบ่ล่ะบ่รู้น่ะว่าบ่รู้อีก <laughs> หัว โอ้ยไปใส่อีกบัดนี้อ่ะก็สิเอาเมื่อได้รถคันน้อยๆหนึ่งเอ้าส่งก็ขาดดากไปเฒ่าเฮาปล่อยเขาเจ้าไปซะพี่น้องในระหว่างทางไปหาหนอขาวจ้ะนี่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 เออหนองามๆทานบ่ได้พี่น้องโอ้ยหักเอากันแล้วมามาพี่บัดนี้โอ้ยนอนี่คือน้อยแท้นี่บ่เอาดอกเอานอนี่ อันนี้ก็ small โอ้บ่ not small
Not too bad.
มาไป มามาเห็นละเห็นละเป้าหมายของเฮาคือจังซี่ มานี่ เป้าหมายของเราคืออย่างนี้นะคะคุณน่ะคุณน่ะ
Oh, lot.
คุณคุณ มานี่มานี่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 มานี่ก้อนเท้า โอ้ย ตัวนี้เอาอยู่บ่โอ้ยเอาคือเก่า โอ้ย ตัวนี้แหม เดี๋ยวพี่น้องข่อยสิเอาให้เบิ่งสีมัน พุ่นน่ะ เห็นบ่ สร้างแต่หากไผ่นี่แหละจ้ะ อือ ขาวว่าแม่นผัวข่อย อืม
There you go.
อุ้ย คนมาย่ำได้ก็อุ้ยย่ำนั่น เอาอยู่บ่นี่นอ เอาอยู่บ่ บ่บ่บ่เอาดอก มาพี่มาพี่เลือกอะไรได้บัดนี่ มาพี่เท่า เพีย เพียสองอันอยู่เพียว้ายนี่อันนึงอันขาวๆเลยจ้ะ ขาวๆเลยจ้า เฮ้ย ว้าย โอ้ยสมอเอาไปมันใหญ่ปิดไว้ปิดไว้เขาเจ้าสิเห็น หน่อไม้อเมริกาเด้อนี่จ้ะเด้อนี่ ยู เอส เอ เด้อนี่นะ บ่แม่นประเทศไทยเด้อจ้ะ เกิดมาเขากำลังเคยเห็นนี่แหละพี่น้องอเมริกาก็มีหน่อไม้ ใหญ่มากก็กำลังเคยหูนี่แหละ ละละนี่ มันได้นี่ สมอ ถมไว้นี่เห็นบ่นี่เฮียถมไว้ถมไว้เอารอบนะ คุณนะ นี่อันนึงนี่นี่นี่คู่บังอยู่นี่ มานี่มานี่เอ้ย สิ่งที่เราตามหา เพี่พี่น้องเบิ่งเนี่ยเห็นบ่ เฮีย เห็ดเป็นแปลนออกเพราะพี่น้องได้เห็นน้ำกันถ้าจะเด้อนอขาวๆ พุ่นน่ะ โอ้โห อุ้ยอีกแล้ว โอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว คักคักอีหลีอีหลอ ฟ้าว ฟ้าวฟ้าว ลูกสิเลิกโรงเรียนล่ะ เอาเด้อ เอาเด้อ งัด อืม นะคะ หน่อสวยๆเลยค่ะ ต่างคนต่างไป หาเอาคนใหม่เป็นแฟน ไม่ต้องไปแอบควงแขน เอาเข้ามาแทนให้มันสาใจ นี่บ่ โอ้ยนี่น้อยนึง นี่น่ะโอ้ยบ่น้อยบ่น้อยบ่น้อยโอ้ยเย็นได้บ่เนี่ย cool down little bit โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยคืองามแท้ งามแท้งามบาใจว้า คือหลายแท้ โอ้ยน้องงามๆเลยจ้ะ อืม อืมแอกโหลด นาน ขาวหวานหวานจ้ะนี่นอแบบนี้นี่ หวานสุดยอดเลย ใส่อีก นี่บอทางนี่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 ครับเนี่ย นี่อยู่ในเงาไม้นี่ให้เป็นตะแสบ นี่ เกิดขึ้นมาได้แนวใดในนี่นี่
Ooh, how you see that one?
โอ้ยคนตาดีเนาะหากินหมาน นี่ คุณน่ะแอกแอกโหลด เฮ้ย หน้าตาดี
One behind you.
ใช่
One white hair right here.
อุ้ย
Right here, huh?
สอง สองอุ้ยสาม
White one. Yeah.
ขาวคือผัวข่อยแท้ อืม นี่เด้โอ้ยบ่แม่น <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ย ติโท เอาละเด้อบาดนี้โอ้ย
Furlong have good eye. Whoop, right here.
ใส่โอ้ยหน่อยๆนึง
Whoop. Trip over it.
บ่จำค่อยมานี่มาพี่ It's small too honey
Hmm.
แม่นบ่
You think small?
อืม
You sure? You sure?
โอ้ยบ่น้อยเด้อนี่
<laughs>
เฮ้ย
Let's see what this one is.
มันน้อยตัวนี้น่ะน้อยนั่นเห็นบ่น่ะ
Yeah, it's too small.
นั่น
Too small. Let it grow.
เสือ คนเสือเมียนี่เจริญเด้อพี่น้อง
Oh, right here.
ใส่ ใส่ ผู้ใดเสือเมียผู้นั้นเจริญ โอ้ยเหี่ยว โอ้ยเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
Skinny though.
ว่าสิกินนี่ไดก็งามอยู่หั่นละพี่มาพี่เออพี่พี่มาพี่มาพี่มาพี่เท่าหน่อขาวนี่ โอ้ยน้อยแท้น้อย small ฟ้าวแปว
Let them grow.
เออ
One right here too.
น้อยมาพี่ พออีกแล้วพี่น้องหน่อขาวๆ เห็นไหม มีแต่หากไม้แท้คุ้มบ่ล่ะนี่เอาหล่นเนาะหากไม้หลาย นี่อือหือพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีกแล้วจ้ะ ไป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 หน่อขาวบัดนี้กูเก็ตไว้วันปะไปเอาข้างทางเฮาเอาอีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วนี่ อ่อนๆโอ้ยวิซ่าที่เรียนมาพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นนอหนึ่งเดี๋ยวไปเอาทั้งพุ่นเดี๋ยวเขาอ่อมไปเอาทั้งพุ่นนอหนึ่งนั่นน่ะทางหลังบีซ่าอยู่เออนอนั่นเดี๋ยวจึงไปเอาทั้งพุ่น
Another big one right here.
เอา later yeah เอา later ตัวนั้นลงไปเอาทีหลังเบื้องตัวนี้นี่นี่นี่เห็นบ่นี่พุ่นน่ะเอาแม่อุ้ยงัดทางงัดเนี่ยฮะนี่งัดทางงัดนั่นล่ะอ่ะงัดทางงัด
Knock to knock. Knock to knock.
เออนัดโลกไป
Can I say, honey?
เออนัดนัดนัดสวยๆอีกแล้วจ้ะอืมสวยๆเลยพี่น้องโอ้ยสวยงาม สวยๆอลังการผ่านบ่ได้อีกแล้วพี่น้อง มาพออีกแล้วโอ้ยแกนแท้
Huh?
โอ้ย
Ground hard.
เออโอ้ยบ่คุ้มได้แนวนี่พูดน่ะโอ้ยงามอยู่ Yeah, fat but เฮ้ย cannot go deep.
Ground very hard.
Yeah ใช้อีก นี่บ่นี่บ่มางัดทางงัด <laughs> เบรก เด้อด้ามเสียมนี่นี่
Next to knock. You try to hit me.
อืม
Uh-huh.
เนี่ยโอ้ย
Broke it off.
Yes.
That's a good part. Lost the good part.
หาดเนาะ อันนี้มันหลายโอ้ยเอาพี่น้องพอได้เล่ม <laughs> ตัวนี้ต้นแท้มาพี่มาพี่มาพี่พี่น้องเขาเออโอ้ย
Careful, honey.
เจ็บ I'm not excited accident โอ้ยหน่อขาวพี่น้องโอ้ยหน่อขาวแห้งแท้ขาวขาวเลย มาทางผีก่อนอืม
Dig it deep, honey. Dig it deep.
พ่อเขาเจ้าขุดเลิกสู่เสียมข่อยติฮะเสียมเมืองไทยเด้อนี่เด้อดิกบ่ได้ดอกเถาเอ้ยอื้อไปซ้ำนี่ละคุณน่ะซ้ำนี่ก็บ่ทนเอาแล้วเอาละจ้ะพี่น้องเฮาก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะก็สิได้เวลาไปเลอะไปรับนักเรียนแล้วได้พี่น้องฮ้อนก็ฮ้อนละหิวข้าวละเนาะจ้ะเนาะอ่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า